อึ่งเผ้าน้อยที่เฮาเลี้ยงพี่น้องจ๋า โตขนาดนี้แล้ว กะสิประมาณ ที่เฮาเอามากะสิประมาณเดือนแล้วล่ะจ้ะ เอามาเลี้ยงนี่ประมาณเดือนละ กะใส่ปลวกเลี้ยงพี่น้องจ๋านี่ เพิ่นมาข่อนมาฮอมกันนี่ ตอนนี้เป็นตอนเช้า ตอนกลางคืน ถ้าเฮาหดน้ำให้เพิ่น เพิ่นแฮ่งสิมาพี่น้องจ๋า ตอนนี้เช้าแต่ว่ามันยังบ่ทันได้สว่างดีเนาะ พุ้นพี่น้อง ต้องอาศัยแสงไฟ นี่ ต้องอาศัยแสงไฟ กำลังเป็นตาฮักพี่น้องจ๋านี่ เพิ่นก็สิข่อนกันอยู่ทั่ว นี่คือปลวกที่เฮาเอาให้เพิ่นกิน เพิ่นก็สิอาศัยอยู่ในจอมปลวกก็มีพี่น้องจ๋า